ใบนี้นะคะจะเป็นสินค้างานช็อปนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นหนังสีน้ำตาลทั้งใบเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะคะ เรียบๆสีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น เป็นตัวเปิดกระเป๋าแบบหมุนนะคะ แต่ด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นลาย ซี นะคะ ดูดีๆเป็นลาย ซี นะ เวลาเปิดเข้ามาด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นช่อง ให้ทั้งหมดสามช่องนะคะ คือมีช่องโล่งใหญ่ตรงกลางอันนี้นะคะหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องช่องด้านหลังหนึ่งช่อง ช่องด้านหน้าตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ ช่องช่องใหญ่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีช่องเล็กให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องซิปตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีให้อีกหนึ่งช่องนะคะ คือเป็นกระเป๋าที่แบบ ช่องเยอะจริงๆอะ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหมนะคะ อันนี้กระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ ใส่เข้าไป พื้นที่เหลือเหลือมากด้วยนะคะ เพราะว่าเขายาวกว่ากระเป๋ากระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นงานช็อปนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับถุงผ้าให้หนึ่งใบนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้ ตัวตรงนี้เขาจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าธรรมดานะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ สามารถทำเป็นกระเป๋าถือเท่ๆเลยนะคะ แบบนี้เลย เท่มากนะคะ แล้วถ้าลูกค้าไม่อยากถือนะคะ รุ่นนี้เขามีสายสะพายหนังมาให้ ลูกค้าสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ มีทั้งสองข้างนะคะ เป็นหนังสีเดียวกับตัวกระเป๋าเลย เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะคะ ตัวนี้เขาสามารถปรับระดับได้นะ สามารถทำให้สั้นอีกก็ได้อ่ะเดี๋ยวนุ่นลองทำเนี่ยนะคะ ถ้าสั้นก็ประมาณนี้นะ ถ้าลูกค้าชอบยาวก็คือปรับสั้นยาวได้ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เนี่ยเขาก็ประมาณเนี้ย เท่ๆนะ นุ่นว่า ถือก็ได้ด้วยทำเป็นกระเป๋าถือก็ได้อ่ะ อ่าตัวนี้เดี๋ยวนุ่นมาวัดขนาดให้นะคะ ความยาวเขานะคะ ประมาณเก้านิ้วครึ่งนะ รุ่นนี้นุ่นวัดตรงฐานกระเป๋านะเก้านิ้วครึ่งนะ แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณ เจ็ดนิ้วนะคะเจ็ดนิ้วกว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ของเขา ประมาณสามนิ้วนะคะสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วประมาณนี้นะ ก็ลองดูนะคะ ใครชอบใบนี้ สีน้ำตาลเข้มนะคะ สวยตัดอะไหล่ทอง